ได้ของฝากแล้วทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตถามน้องเขาอ่าที่ฝั่งประเทศพม่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
มันมีทุกอย่างนะพี่
มีทุกอย่าง แล้วสาวๆอ่ะ
มี
มี
มาก้อนก็ที่เรา
สาวๆแพงไหม มีด่านตรวจด้วยเป็นด่าน ทหาร สวัสดีครับ ผมย่างมากเลยทุกคนนี่เป็นถนนธรรมชาติ ธรรมชาติแบบไหนภูภูเขา อ๋อเหนียวนี่ดีดีใส่มือนี่ ที่จอดรถฉุกเฉินแต่ผู้ใดเบรกแตกก็คือเอารถสิบแปดล้อขึ้นไปทั้งพุ่นเลย โอ้นี่ห้อยคนเพิ่นเบรกเบรกฉุกเฉินนี่ เออซอยได้เยอะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบานเฮาอีกแล้ว ตอนนี้ผมมาถึงด่านมิตรภาพไทยพม่า เออ ก็คือตลาดแม่เมยนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวถนนจากตรงนี้แหละ ไปในโตจังหวัดตราดว่าบรรยากาศเป็นยังไงเมื่อคืนผมเดินทางมาฮอดแม่สอดมันก็ตีสามเลยบ่เห็นระหว่างทาง แต่ผมก็เคยมาอยู่หลาย ๆ ครั้ง ผมคิดว่าบรรยากาศมันน่าจะดีแล้วถนนมันยังสีสุดยอดเลย ถนนอยู่เทิงภูเขา โอ้สุดยอดเดี๋ยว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 จะ ย่างไปเบิ่งข้างในมีหยังกินแน่หาแนวกินเธอสังเกตว่าพี่น้องทางพม่าเพิ่นมักใส่ผ้าถุงเนาะหรือจังไดนี่ก็เป็นด่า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 น อ่าถาม พี่วินมอไซค์เมื่อสักครู่เพิ่นว่า ต้องย่างมาอีกนะตลาดหรือจุดไฮไลท์ที่คน จะมาย่างตลาดอยู่แถวนี้ นี่ก็เป็นด่านข้ามเข้าไป เป็นสะพานนะ ผ่านสัญญาณไฟ อ่ารถวิ่งขวา อ๋อ ก็คือพอข้ามสะพานไปฮอดกลางสะพาน เขาให้รถแล่นฝั่งขวา ก็คือสลับกันประเทศไทย รถจะแล่นฝั่งซ้าย ไปบ้านเขา เขาจะแล่นฝั่งขวาเนาะ คือไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะ พาไปเบิ่งบรรยากาศฝั่งพุ่น แต่มื้อนี้บ่ได้เอาพาสปอร์ตมาก็เออบ่มีหยังเดี๋ยวไว้มื้อหน้าเดี๋ยวมื้อนี้จะรีวิวถนนไปจังหวัดตากก่อน พูดถึงผมก็เคยมาอยู่ โดน นาน นานมากจนจำไม่ได้นะทุกคน นานมากแต่บ่รู้ว่าบรรยากาศของตลาดมันจะเป็นจั่งใดแน่ที่จริงเขาเอารถเข้ามาได้เด้นี่ เออ แล้วผมก็จอดรถไว้สะพานพู้น แล้วก็ย่างมา ผมเบิ่งใน Google ตลาดมันเปิดแปดโมงเนาะ อันนี้มันเพิ่งเจ็ดโมง นี่เป็นสะพานรู้สึกว่าเป็นแม่น้ำเนาะ ข้ามแม่น้ำอันนี้ฝั่งไทย แต่ก็ เออ เอารถเข้ามาได้เดะที่จริง มาถึง ตลาด สุด ประจิมที่ริมเมย เห็นไหมป้ายสุดประจิมที่ริมเมย แบบนี้เลยแล้ว
อันนี้เขาที่ไม่ต้องอะไรครับ
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ขึ้นเลยเหรอ
อันนี้เขาแข่งไงไม่ใช่เสาอ่อน
รางวัลมีไหม
เสาอ่อนไม่มี
เขาขายเท่าไหร่นะเมื่อกี้เขาบอกเขาขายเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ ตรงนี้แพงเนาะ
อันนี้ขายตลาดอยู่ข้าว
ของทิพย์ของทิพย์ด้วย
เอาอะไรครับพ่อ
ก็คือฝั่งขวาเนี่ยเป็นไทยฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น ฝั่งพี่น้องพม่า เออ เดี๋ยวผมจะย่างไปอีกจักหน่อยหนึง จะเป็นยังไง ระวังย่างเพื่อนกับเอิญขายเนาะ ถือว่าเยอะมากเลย ว้าว ถ่ายถ่ายถ่ายได้ไหม
ได้ครับ
ถ่ายได้อันนี้เท่าไหร่นี่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเออ เดี๋ยวนะ อันนี้ร้อยยี่ อันนี้เอ้ยอันนี้บีบเม็ดใช่ไหม
ใช่มีส่งไว้เบรก
นี่แล้วแล้วเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้สามร้อยยี่
อ๋ออันนี้จะจะแพงกว่า คือเขาให้ซื้อกี่คาร์ตอนนี่
ได้คนละสองกระป๋อง
ไม่ไม่ไม่เกินสองใช่ไหมครับ แบ็คแบ็คแบ็คขวดเท่าไหร่นะ
แบ็คขวดห้าร้อยยี่
ห้าร้อยยี่อันนี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเออทุกคน เบอร์ไว้เบอร์ไว้เซนเซอร์ไว้ อันนี้เบียร์
เบียร์พม่าครับ
เบียร์พม่า ห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออยากลองว่ะอยากลองเบียร์ทุกคน นะเบียร์ลาวเราก็ลองแล้วเบียร์กัมพูชาเราก็ลองแล้วเหลือเบียร์พม่าเนาะ
ใช่
นะเดี๋ยวนี่ขวดหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่มเงิน
รัฐบาล
โอเค ได้ของฝากแล้วทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตถามน้องเขาอ่าที่ฝั่งประเทศพม่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
มี
ส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวอะไรคาสิโนอะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ไปเที่ยวคาสิโนอะไรพวกวัดพวกอะไรเนี่ยคือดังๆที่ไม่ไกลจากที่เนี่ยอะไรนะ
มันมีทุกอย่างนะพี่
มีทุกอย่าง แล้วสาวๆอ่ะ
มี
มี สาวๆแพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพง
ผมก็ไม่รู้แหละ
ไม่รู้ <laughs> นึกว่ารู้โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ไปแล้วสวัสดีครับ กะเป็นบรรยากาศซึ่งผมไม่ได้มากะนับเวลาได้ประมาณ ประมาณ สิบปีสิบปีน่าจะได้เพราะว่าสมัยก่อนผมขับรถตู้ผมก็มาบ่อยเนาะ นี่ก็เป็นช่องพี่น้อง พม่าเนาะผมจะเอินเป็นกัมพูชาอยู่เรื่อยเลย ไปได้ของฝากแล้วเดี๋ยวจะเดินทางรีวิว กลับบ้านเราโอเคทุกคน ก็ได้ บรรยากาศ <laughs> จริงก็บ่ได้บรรยากาศหยังดอกวิถีชีวิตของพี่น้อง กัมพูชาเอ้าอีกแล้วว่าแต่กัมพูชาขออภัยเลยก็คือไปตะฟังกัมพูชาหรือเขมรหลายเนาะพอมาฟังพี่น้องพม่าก็เว้าไปแต่ทางกัมพูชา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนไปน้ำกันต่อกับบรรยากาศอ่า ถนน แม่สอดนะ มุ่งหน้าไปจังหวัด ตราดตราดอีกแล้วไปตราดตราดกับกัมพูชาไปจังจังหวัดตากตากเสื้อตากผ้านะทุกคนบนทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองอ่าหมายเลขสิบสองนี่แหละ ตรงดิ่งๆก็คืออยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศอ่า ถนนอยู่ในภูเขาระหว่าง แม่สอดไปตราดไปตากตอนแรกมาเราคิดว่าจะได้บินโดรนอยู่ในแม่สอดกะคงจะบ่ได้บินนะพี่น้องเพราะในแม่สอดเนี่ยจะมีพื้นที่ห้ามบินอยู่มีสนามบินสนามบินแม่สอด ก็มาแบบฉุกเฉินมาแบบฉุกเฉินเพราะว่าอ่าเมื่อวานเออผมยังอยู่บุรีรัมย์อยู่เลยแล้วที่นี่มีงานด่วนว่าต้องการแอดแอดมิน <laughs> ถนนไทยแลนด์เหมารถหน่อยไปส่งที่แม่สอดหน่อยเออมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่ได้เตรียมตัวอย่างไรกับเอ่อเอาเป็นว่าถ่ายบรรยากาศเทิงท้องถนนในลักษณะนี้ให้ให้เบิ่งแกแล้วกันเนาะคือระหว่างกลับเนี่ย ผม ผมว่าผมจะไปพักอยู่แถวเพชรบูรณ์หรือจะไปพักอยู่ภูทับเบิกอีกสักคืนหนึ่งไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ภูทับเบิกจักหน่อยส่วน สภาพอากาศอยู่ตากตอนนี้เย็นเย็นบ่หลายถือว่าสบายสบาย นี่ตรงไปตาก กะระยะทางจากแม่สอดไปตากนี่เก้าสิบสองกิโลโดยประมาณเออบ่บ่โดยประมาณหรอกผมเบิ่งหลักกิโลว่า <laughs> จากแม่แม่สอดไปเก้าสิบสองกิโลโอ้แต่ว่าเบิ่งเราท้องฟ้าเบิ่ง มันมันเหมือนเมฆหรือมันหมอกหรือมันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือจังได วงเวียนข้างหน้าเป็นวงเวียน แล้วจะออกซ้ายแล่นตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง ออกขวาก็ไปอุ้งผาง ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ หลายๆพื้นที่เนาะก็คือการถ่ายคลิปหรือถ่ายคอนเทนต์ของผมบ่มีหยังมากมายดอกทุกคน ก็คืออย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปอยากเก็บบันทึกเรื่องราวของ ถนนประเทศไทยทั่วประเทศ ความตั้งใจของเพจถนนไทยแลนด์ก็อยากเก็บบรรยากาศทั่วประเทศนั่นแหละก็มันบ่มีเงินเติมน้ำมันออกไปก็ได้ซ้ำนี่ซึ่งนี่เป็นงานเหมา มาส่งผู้โดยสารขากลับก็เลยได้ถ่ายนะส่วนขามาบ่ได้ถ่ายมีผู้โดยสารนั่งมานำก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ผู้ใดอยากใช้บริการ ติดต่อมาได้นะเบอร์โทรเพจถนนไทยแลนด์นี่แหละอยากเหมารถไปนั่นไปนี่อ่าพิกัดเริ่มต้นก็อยู่อำเภอโนนดินแดงหรืออำเภอใกล้เคียงเนาะถ้าเป็นต่างอำเภอไกลๆก็สอบถามรายละเอียดราคานะนี่ข้างหน้าของถนนมิตรภาพไทยพม่าผมมักจะเอิ้นไทยกัมพูชาคลิปเอเลี้ยวก้อนหน้านี่ผมเอิ้นไทยกัมพูชาปะนะ นี่เดี๋ยวเริ่มขึ้นเขาเลยเด้ระยะทางขึ้นเขา ยาวๆนะมือมือว่านลงมาโอ้ยพี่ใหญ่ของเรารถบรรทุกเพิ่นขับเก่งมากเลย เนี่ยจุดจุดข้างหน้านี่ละมือขึ้นผมหลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จที่แรกว่าจะกลับเลยก็เออรอให้มันแจ้งหูแจ้งตาเราถ่ายคลิปกลับพอดีเลยนี่นี่ซ้ายมือมันจะเป็นจุดอ่าถนนคู่ขนาน มีพี่น้องลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆมานั่งกินลมชมวิวเต็มอยู่เมื่อคืนว่าจะร่วมแจมแล้วมันง่วงนอนก็เลยบ่ได้แจม ขึ้นเขาละบานนี่ มาเบิ่งว่า ถนนหรือ ภูเขาหรือถนนที่อุ้ย หัวหยังคืองามแท้ใส่มือ ก็หมายถึงว่า ถนนหรือภูเขาเปรียบเทียบใส่ช่องตะโกเนาะ อ่าทางภาคเหนือเพิ่นนี่ถือว่าภาคเหนือบ่ทุกคนแม่สอดนี่ แม่สอดนี่น่าจะภาคเหนือเนาะ <laughs> เออ ก็เบิ่งว่าถนนเขาเป็นยังไงเนี่ยนะผมว่าถนนดีนะ ถึงว่าจะเป็นขามภูเขาเป็นลูกๆเลยระยะทาง เกือบร้อยกิโลละไป แต่ว่าก็เฮ็ดได้ดีทีเดียวมาเมื่อคืนก็ชิวๆเลยแต่ว่า มันเดึกเนาะรถก็บ่ค่อยหลายปานใด มีด่านตรวจด้วยเป็นด่าน ทหาร สวัสดีครับครับผม เป็นด่านตรวจทหารเพราะว่า ไอ้แม่สอดมันก็เป็นจุดพรมแดนเนาะ พรมแดนนะไทยพม่านี่เริ่มขึ้นเขาแล้วเริ่มขึ้นเขาแล้วพุ่นนะ เออรถแต่ว่ารถบรรทุกเยอะรถบรรทุกหลาย เพราะว่าข้ามพรมแดนไปขนส่งสินค้า บรรทุกเยอะมากเลย น่าจะมีจุดจอด ถ่ายวิวสวยๆเนาะคิดว่ามีหรือมั้ง โอ้เมื่อคืนมาบ่เห็นอย่างเลย มืดตึ๊บเลย เวลานี่ก็พระอาทิตย์ขึ้นเต็มรูปแบบแล้วครับบ่บ่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามปานใด หูอื้อละหูอื้อเลย ผมย่างมากเลยทุกคนนี่เป็นถนนธรรมชาติธรรมชาติแบบใดภูภูเขาบ่เหมือนช่องตะกิวนะช่องตะกิวนี่ก็เห็นเป็นต้นไม้เนาะทุกคนแต่นี่โหภูเขาแล้วที่นี่ถนนก็ขึ้นเนินทั้งสี่เป็นเป็นถนนคอนกรีตฟังฟังเลนแถวแลนอยู่เนี่ยเป็นถนนคอนกรีตส่วนขาลงฟังพุ่นน่ะเอ่อเป็นถนนบักตอยอย่างบักตอย โอ้พี่ใหญ่ขึ้นมาแห้งแต่ที่สวนกับเขาแท่นเบรีเออร์ไปสิเอาอยู่บ่ฮื้อถ้าเกิด พี่ใหญ่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เบิ่งว่า โอ้ถ้าเกิดอ่าช่วงเที่ยงเที่ยงนี่ พระอาทิตย์ตกลงนี่เห็นแสงสวยงามกับภูเขานี่คือจะงามดีเนาะ ศาลเจ้าพ่อพะวอ สายมือ ว้าว มากบรรยากาศอะนะมองซ้ายมองขวาก็เป็นเทือกเขา นี่ว่างหันขึ้นเนินมาแล้วที่นี่เริ่มลงเนินแล้วเด้บ้านนี่ เริ่มลงลงเขาแล้ว ข้ามเขาแล้วลูกนึง <laughs> ว่างหันลูกแรกนะเบิ่งเบิ่งว่าเขาข้ามเขาจากลูก ลูกแรกออกจากแม่สอดมาข้ามลูกแรกขึ้นมาแล้วก็กำลังลง โอ้ต้องใช้เกียร์ต่ำช่วยด้วยนี่ ถ้าใส่ตะเบรกใหม่แท้ๆครั้งหนึ่งผมเคยขับไปแถวอ่าเชียงใหม่ ก็คือลงเกียร์ แบบคือเกียร์ดีเลยนะใส่ตะเกียร์ดีเลยแต่แบบที่นี่เบรกใหม่โอ้โห เกือบเกือบบ่รอด <laughs> เล่นกันนะแต่ว่าฝากไปถึงน้องๆนุ่งๆรุ่นใหญ่บ่น่าจะเล่นกันแล้วล่ะน้องๆนุ่งๆเวลาเล่นรถเล่นหยังก็อย่าอย่าประมาทเด้อ อันตรายถึงชีวิตเลยนะ ก็เกียร์ต่ำเกียร์ออโต้เขาก็ต้องปรับเทิร์นเกียร์เอานะอย่าไปใส่เกียร์ดีตลอดนะเพราะสั่นใส่เบรกไปเนี่ยเบรกใหม่เบรกใหม่เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุได้ โอ้ภูเขาว่าจะจอดท้ายรูปก็ย่าน ย่านรถเสยดากแต่ว่ามันก็บ่น่าไทยเพราะสายไฟเห็นบ่ สายไฟพลุงพลังเต็มอยู่ ถนนถือว่าถนนดีมากเลยพี่มึงว่าพี่ใหญ่เพิ่นแล่นได้เต็มที่เลยถนนดีมาก เออถ้าช่องตะโกได้ไปสิก็เห็นป้ายเขาบอกว่าซ้ายเป็นจุดชมวิวบ่เออเขาต้องจอดมันจุดชมวิวหรือจุด จุดพักรถโอ้ยว่ามันจุดชมวิวจุดพักรถ โอ้ขยะขลายแท้ <laughs> เออ ตรงนี้เป็นจุดพักรถว่ามันจุดชมวิวเห็นป้ายมั้งหันเอาเดินทางต่อฮะย้อนแสงจักหน่อย ลงอีกยังบ่ยังบ่จบนะยังลงอีกทุกคนยังลงอีกว้าว เขาช่างตะโกเฮ็ดแบบซี่ก็ได้เนาะขยายถนนเป็นถนนลักษณะนี้ได้คือจะดี นี่ กว้างฝั่งละสอง สี่เลนอ่ะเนาะ ข้างหน้ามีอีกบ่ แถวนี้บินโดรนได้บ่ บินโดรนเบิ่งกันนะแต่ว่ามันบ่มีจุดจอด ถ้าจะจอดระหว่างทางไปสี่ย่านมันเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นก็มีรถพี่น้องเพิ่นสัญจรผ่านไปผ่านมาด้วยความเร็ว เพิ่นจะมีจุดพักรถให้ตลอด ตลอดทางเลยเด้นี่ เอาพระอาทิตย์ไปอยู่ฝั่งซ้ายแล้ว ข้างหน้ามีดินสไลด์ป้ายเพิ่นแจ้งเตือนไว้ว่าข้างหน้ามีดินสไลด์ โอ้ถนนไหม ผู้ใดเมารถนี่มีอ้วกแตกเลยล่ะนี่ <laughs> โอ้สวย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 แม่ถ้ามุมนี่บินโดรนก็จะสวยนะถนนตรงนี้คุณนะภูเขา ว้าว พี่ใหญ่เห็นตลอดทางเลยบ่พี่ใหญ่สวนมาเห็นตลอดทางเลย นี่เด้มองดินสไลด์ป้ายไฟปิ๊บแป๊บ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 อยู่ อ๋อซ้ายมือนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังซ่อม ป้ายเจอป้ายอีกหนึ่งกิโลเมตรที่จอดรถฉุกเฉิน มันเห็นแล้วมันสบายตานะทุกคนเห็นภูเขาเห็นต้นไม้ กับถนนสบายตาแต่ว่าก็ย้อนแสงมันก็เลยบ่สวยงาม นี่เห็นบ่ปกติเนี่ยถ้าบ่ย้อนแสงมุมนี้ผมว่าสวยงามมากๆเลย อ๋อเหนียวนี่ดีๆซ้ายมือนี่ที่จอดรถฉุกเฉินถ้าผู้ใดเบรกแตกก็คือเอารถสิบแปดล้อขึ้นไปทั้งพุ่นเลยปล่อยมันขึ้นไปทั้งพุ่นเลยเหมือนต่างประเทศเออที่จอดรถฉุกเฉิน โอ้พี่ใหญ่คือมาเร็วแท้กันทางหน้าฟิว โอ้ ด้านไหลอยู่ตัวนี้ กว่าจะออกมาจากแม่สอดได้ ด้านหลายหลาย เออเพิ่นบ่เอิ้น เพิ่นอาจจะเอิ้นรถตารถกระบะรถบรรทุกหรือรถอิหยังพวกนี้ อ๋อมีเฮ็ดถนนตัวนี้ทุกคน ตอนนี้กำลังเฮ็ดถนนคอนกรีต อ๋อ นี่นี่นี่ โอ้นี่ห้อยคนเพิ่นเบรกเบรกฉุกเฉินนี่เออซอยได้เยอะนะนี่ มีอ่าจุด เบรกรถฉุกเฉิน แบบที่เป็นเนินแบบนี้ ผมว่าดีนะ โอ้โล่งอกโล่งอกลงมาลงมาฮอดเอเขตเออำเภอเมืองจังหวัดตากแล้วทุกคน เออข้างหน้าบ้านหยังบ้านแม่ท่อบ่ <laughs> เออแม่ท้อ เออแม่คือท่อละบานนี่ นี่ละบรรยากาศทุกคนถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองหรือหนึ่งสองนะ แม่ฮ่องสอนวัดที่โทรไปฮอดแม่แม่สอดมาจังหวัดตากนะก็มีจุดเฮ็ดถนนซ่อมแซมถนนอยู่หนึ่งจุดนะ บรรยากาศดีผมมาใน คอนเทนต์นี่ อี พี นี่ก็คือมีงานเหมารถมีพี่น้องเพิ่นเหมารถจากบุรีรัมย์มาให้ส่งอยู่แม่สอดก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ติดตามรับชมล่ะอย่างที่เคยบอกไว้หลายๆคลิปเพจถนนไทยแลนด์รับจ้างเหมารถเด้อรถเก๋งคันน้อยๆนี่แหละครับไปทั่วราชอาณาจักรถ้า รถตู้ก็มีทีมงานอยู่ผู้ใดต้องการใช้บริการกันนี่แหละเบอร์โทรของแอดมินนี่แหละครับหรือผู้ใดอยากใช้บริการแอดมินได้เลย นะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขี่เข้าไปเรื่อยๆผ่านเมืองก่อนพอดีผมจะไปทางพิษณุโลกเด้ทุกคน ก็คือจะเดินทางไปเพชรบูรณ์ จริงๆก็จะกลับเลยเลยแหละแต่พอดีมือสองมือเนี่ยบ่มีงานอ่ะนะมาส่งผู้โดยสารแล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ไปเพชรบูรณ์เนี่ยคืออยากขึ้นไปภูทับเบิก แต่ระหว่างทางก็น่าจะได้ถ่ายคลิปมีหยังให้พี่น้องได้ติดตามรับชมอยู่บ่ว่าจะเป็น วัดผาซ่อนแก้ว ขึ้นไปภูทับเบิกบรรยากาศเนาะถ่ายเป็นบรรยากาศให้เบิ่ง ส่วน คลิปรีวิวถนน แม่สอดตากนี่ภาพมุมสูงก็ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะไปติดตามรับชมได้ผู้ใดอยากเห็นภาพหรือ คลิปวิดีโอ ง่ายๆเรียบๆง่ายๆสไตล์เพจถนนไทยแลนด์มองใดก็คอมเมนต์มาได้ทุกคนจะเป็นการถ่ายคลิปบ่ค่อยมีหยังซับซ้อนปานใด เออจับกล้องขึ้นมาถ่ายชิวๆให้ได้เบิ่งเลย ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศทั่วประเทศไทยและใจจริงก็อยากไปทั่วประเทศไทยแหละพี่น้อง ก็มีวิธีเดียวพี่น้องก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เพจถนนไทยแลนด์ออกไป อ่าเฮ็ดคลิป ผ่อนคลายก็เอิ้นนะผ่อนคลายความคิดถึงบ้านให้พี่น้องได้ติดตามรับชม ก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นตาภาคอีสานเนาะอย่างน้อยอย่างเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นคือโบกให้ออกซ้าย อ๋อเพิ่นล้างถนน พี่น้องเพิ่นล้างถนนเจ้าหน้าที่เพิ่นล้างถนนตรงนี้น่าจะเป็น ตำรวจของ อย่างนี้ ของจังหวัดตากนี่ว้าวสุดยอดสุดยอดน่าจะแบบปีใหม่แล้วล้างถนนตัวปะนี่ดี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  เอาสู้ๆให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมหาไอ้ยังกินก่อนก็ได้เห็นบรรยากาศระหว่างทาง อ่าจากแม่แม่สอดลงมานั่นแหละต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเมืองแล้วนะน่าจะเป็นเมืองจังหวัดตากแล้ว ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง สิ้นสุดตรงนี้เป็นบ่ ข้างหน้าของเขาเป็นสามแยกจ้ะทางหลวงหมายเลขหนึ่งข้างหน้านี่ตามป้ายเนาะทางหลวงหมายเลขหนึ่งออกซ้ายไปตากออกขวาไปกำแพงเพชรหรือไปนครสวรรค์หรือไปกรุงเทพ เดี๋ยวผมจะออกซ้ายเพื่อที่จะไปทางจังหวัดตากแล้วเดี๋ยววนไปทางสุโขทัยไปพิษณุโลก แล้วก็ ไปวัดผาซ่อนแก้วนะไปฮอดวัดผาซ่อนแก้วกะค่อยว่ากันอีกเที่ยนึงว่าโปรแกรมจะจังใดต่อจะหาหม่องนอนอยู่หม่องใดก็คือในรถผมพกเต็นท์อยู่ตลอดนะบ่แม่นเต็นท์อ่าดนตรีนะ <laughs> หมายถึงเต็นท์เป็นนอนนะเต็นท์นอนนะทุกคนเออนี่ก็ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง มุ่งหน้าเข้าจังหวัดตาก ทางหลวงหมายเลขหนึ่งของเขตจังหวัดตากนี่ก็เป็นถนนคอนกรีตทุกคน เป็นถนนคอนกรีต เออเป็นครั้งแรกพร้อมที่เพจถนนไทยแลนด์มาถ่ายคลิปอยู่จังหวัดตาก ถ้าเกิดอ่ามีแห้งหรือถ้าเกิดเสียงยังบ่หายก็น่าจะได้ถ่ายคลิป <laughs> รอเธอเบิ่งกันแล้วกันถ่ายคลิปจากนี้ไปพิษณุโลกหรือว่าไปสุโขทัย หรือว่าอาจจะถ่ายเป็นคลิปสั้นก็ได้อาจจะบ่ได้ถ่ายเต็ม ก็กดติดตามรอเธอเบิ่งทุกคนบ่มีหยังหลายเพจถนนไทยแลนด์เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ก็ชิวๆไปเลยเรียวๆไปเลยให้เบิ่ง เยือนเมืองตาก สักการะพระเจ้าตากเฮ้ยมองได้ละบัด นี่แม่น้ำอย่างนี้แม่น้ำแม่น้ำปิงสะพานแม่น้ำปิงนั่นนี่ที่ขับรถข้ามอยู่นี่ แม่น้ำปิง นี่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งมันมาสุดตรงไหน นี่ก็เข้าเมืองตากแล้วว่าถนนใหญ่มีจักเลนนี่เฮ้ยถนนหนึ่งสองสามสี่ถนนแปดเลนตัวนี้ นี่ข้างหน้า ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะออกซ้าย เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่หกล้อ เบาเด้อขับแห้งแต่เจ้า <laughs> ข้างหน้านี่สำนัก ทางหลวงที่สี่ เดี๋ยวออกซ้าย ไปทางลำปาง ลำปางหนาวมาก <laughs> แต่ว่าเวลานี่จังหวัดตากอากาศร้อนแล้วมื้อเช้ายังหนาวอยู่เลยอยู่แม่สอดหนาวแต่ตอนนี้ร้อนละ เออออกซ้าย ออกขวาไปได้ได้กับบ่รู้นะ ออกขวาไปเห็นแต่เขาเขียนว่าบ้านวังเจ้าทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ ออกซ้ายเข้าเมืองแต่ก็บ่ได้เข้าเมือง เดี๋ยวจะเตรียมขึ้นขวาต่อเพื่อที่จะ เฮ้ยมีบิ๊กซีเปิดยังนี่เวลานี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ว่าจะหาซื้อ อ่าเนื้อหมูไปถ่ายย่างมื้อแลงไปนั่งย่างปิกนิกอยู่เทิงภูทับเบิกหันนะ เอาทุกคนคลิปนี้พี่นี่กับประมาณนี้ล่ะนี่ก็คือบรรยากาศในเมืองจังหวัดตากอยากเห็นผมถ่ายคลิปอยู่ใส่ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาส่วนคลิปบ่ค่อยมืออาชีพก็ขออภัย อันใดเว้าบ่ถูกก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะ ปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆเพจถนนไทยแลนด์ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็มีครอบครัว เอฟ ซี ก็หนึ่งแสนกว่าแล้วขอบคุณมากเลยสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม กับประมาณนี้เนาะสุขสำบายดีอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ